สวัสดีครับ ผมลุงแดงครับ ผมอายุมากแล้วครับ พอจะเดินจะเหินจะทำอะไรมันก็ปวดเมื่อยเนื้อตัวไปหมดครับ จะยกของแต่ละทีปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวปวดแขนปวดขาไปหมดครับ ผมต้องพึ่งลูกพึ่งหลานตลอดเลย บางทีก็เกรงใจเขาครับ เขาก็ต้องทำงาน กลับบ้านมาก็ต้องมานวดให้ผมอีก ผมก็รู้สึกเหมือนเป็นภาระเลยครับ จนผมได้มาลองใช้ครีมนวดแก้ปวดเมื่อยมาโมรุครับ ใช้แล้วดีมากเลย ทาตรงที่ปวดเมื่อยก็หายไปพกพาก็สะดวก แล้วก็เป็นครีมที่สามารถคลายกล้ามเนื้อได้ด้วยครับ เป็นครีมสกัดจากญี่ปุ่น ห้า ชนิดครับ ทาแล้วเย็นสบาย ไม่เหนียวเหนอะหนะ อาการบวมและอักเสบก็หายไปครับ เวลาทาก็ไม่เหนียวเหนอะหนะ ซึมซับเข้าผิวหนังได้ดี เนื้อครีมก็เย็นสบายครับ ผมอยากให้ทุกคนได้ลองใช้ครีมนวดแก้ปวดเมื่อยมาโมรุครับ